สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ วันนี้อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยามกลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวราศีเมษค่ะลัคนาเมษก็สามารถที่จะดูดวงควบคู่กันไปได้นะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคมชาวธาตุไฟทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 64 ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างก่อนอื่นอาจารย์ขอเริ่มต้นสำหรับภพที่ 1 เลยนะคะตนุภพตัวเราชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรนะคะช่วงนี้เขาเรียกว่าความสามารถดีนะคะความสามารถดีคุณสามารถเอาตัวรอดได้ดีไม่ว่าจะเป็น บททดสอบใดๆนะคะปัญหาใดๆก็ตามคุณจะสามารถที่จะวางแผนคิดจัดการแก้ไขปัญหาได้อย่างแยบยลเลยเขาเรียกว่าความฉลาดของคุณนี่แหละจะทำให้คุณรอด หรืออีกในหนึ่งนะคะการทำงานสิ่งใดก็ตามการทำการสิ่งใดก็ตาม ชาวราศีเมษในเดือนนี้ต้องคิดพิจารณาคิดวิเคราะห์ให้ดีก่อนนะคะก่อนตัดสินใจทุกครั้งนะคะ มาดูต่อสำหรับในเรื่องการเงินกันเลยกระดุมพระทรัพย์สินเงินทอง ช่วงนี้อาจจะต้องประหยัดหน่อยนะคะหรืออาจจะต้องวางแผนในเรื่องการเงินที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะอย่าใช้จ่ายอะไรที่สุรุ่ยสุร่ายหรือตามใจตัวเองจนมากเกินไป ให้รู้จักการแบ่งสรรปันส่วนเงินนะคะส่วนไหนที่จะ ใช้จ่ายส่วนไหนที่จะเก็บนะคะส่วนไหนที่จะลงทุนนะหรือถ้าสำหรับใครที่วางแผนในเรื่องของ ธุรกิจการค้าช่วงนี้จะเป็นช่วงจังหวะของการที่ต้องระวังในเรื่องการลงทุนมากๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงของการที่ศึกษาหาข้อมูลดูก่อนแต่ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะของการตัดสินใจนะคะ ภพที่3เลยสหัชชะนะคะ การพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่การพูดคุยกับหุ้นส่วนคู่ค้าช่วงนี้อาจต้องเป็นการเตรียมตัวเองให้พร้อม อย่างที่บอกนะคะถ้าจะเป็นการขยับขยายในเรื่องธุรกิจ ต้องมีการเตรียมข้อมูลให้ดีซะก่อนเขาบอกว่าให้คุณกลับมาเตรียมตัวเองให้ดีเตรียมตัวเองให้พร้อมในเรื่องความสามารถนะคะในเรื่องข้อมูลในการที่จะไปคุยไปเจรจาหรือแม้กระทั่งการเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยก็ดีนะคะในช่วงนี้ คุณต้องมีการเตรียมตัวเองให้ดีซะก่อนอย่าไปทำอะไรหรืออย่าไปพูดจาอะไรที่เหมือนกับว่า ทำให้คุณดูไม่พร้อมนะคะเพราะมันจะทำให้คุณเสีย ดังนั้นเนี่ยแสดงความสามารถของคุณให้เต็มที่เตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนจะเจรจาทุกครั้งนะคะ สำหรับพจน์พันธุนะคะช่วงนี้โปรเจกต์ในเรื่องการใช้เงินกับที่บ้านเยอะมากนะคะ อาจจะเป็นการต่อเติมบ้านการซื้อรถใหม่การที่จะขยับขยายในเรื่องที่อยู่อาศัย มันเลยทำให้คุณต้องมาวางแผนการเงินนี่แหละกระดุมพาทรัพย์สินเงินทอง เพราะบางทีก็ของที่ต้องการค่อนข้างเยอะเลยนะคะอาจจะเป็นทั้งความต้องการของตัวเราความต้องการของคุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งการใช้เงินไปกับครอบครัวกับลูกนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ต้องเป็นการที่เหมือนกับหมุนเงินอยู่นะในบ้านก็ยังต้องหมุนเงินอยู่ต้องวางแผนการเงินอยู่นะคะ สำหรับปุตตะบริวารช่วงนี้ปุตตะดีค่ะปุตตะดีนะคนอายุน้อยในบ้านจะดวงดี ถ้าเกิดว่าลูกหลานคุณกำลังที่จะมองหางานอาจารย์บอกเลยว่าจะมีเกณฑ์ได้งานนะคะจะมีเกณฑ์โอกาส ที่ดีเข้ามานะคะเขาจะดวงดี มีโชคมีลาภและมีความสำเร็จนะคะสำหรับคนที่มีลูกน้องบริวารช่วงนี้ตั้งใจทำงานดีขึ้นนะคะปรับตัวดีขึ้น นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการที่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจนะช่วงนี้ทุกคนก็ต้องห่วงแหนในเรื่องการงาน ไม่มีใครอยากเสียงานดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ลูกน้องบริวารจะทำงานทำเงินให้กับคุณได้ดีมากๆนะคะ มาดูต่อในเรื่องเรือนอรินะคะก็ยังคงเป็นในเรื่องของการระมัดระวังเรื่องเงิน เพราะประตูเงินรูรั่วทางด้านการเงิน เปิดค่อนข้างเยอะเหมือนกับว่าคุณมีรายจ่ายที่เข้ามารออยู่แล้วดังนั้นเนี่ยรายรับเข้ามาเท่าเดิมเนี่ยรายจ่ายมันเพิ่มขึ้นมันเลยทำให้คุณต้องหมุนเงินหนักนะคะมันเลยทำให้คุณต้องวางแผนในเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะ ประตูไหนที่มันไม่จำเป็นคุณก็ต้องปิดซะนะคะรายจ่ายไหนที่มันไม่จำเป็นคุณต้องปิด ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณจะไม่พอใช้นะคะไม่เช่นนั้นคุณจะเกิดปัญหาได้ หรือสำหรับนักธุรกิจ นะคะช่วงนี้ถามว่า จะลงทุนอะไรได้ไหมเงินมันมีอยู่แต่มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการที่ต้องรอคอยนะคะ ปัตตานีกันบ้างความรักในช่วงนี้ บอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า มันก็พอใจอ่ะมันมีความรักที่ค่อนข้างพอใจมีความรักที่ค่อนข้างที่จะ ทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันได้อย่างใจขึ้นมาช่วงนี้ความรักไม่น่ามีอะไรต้องห่วง นะคะ ห่วงอย่างเดียวคือความเสน่ห์เหลือล้นของคุณนี่แหละเพราะมันอาจจะทำให้เกิดรถไฟชนกันหรือความรักเข้ามาแบบ ไม่กำหนด เขาเรียกว่าไม่กำหนดต้องชายและหญิงเท่านั้นน่ะ มันค่อนข้างเปิดกว้างสำหรับคุณมากขึ้นหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณกำลังรู้สึกดีๆกับเพศเดียวกันหรืออาจจะเป็นความรักที่แปลกใหม่สำหรับเราเข้ามาในจังหวะนี้สำหรับชาวราศีเมษนะคะ สำหรับเรือนมรณะกันบ้างนะคะโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้ระวังในเรื่องอุบัติเหตุนะคะของถูกของมีคมบาดนะคะหรือเกิดอุบัติเหตุฟกช้ำดำเขียวชนโต๊ะนะคะหรือเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตของตนเองแต่ว่าไม่ได้เกิดปัญหาโรคร้ายแรงอันใดนะคะอยู่การใช้ชีวิตอย่าประมาทก็เป็นพอนะคะ สำหรับในด้านของ สุขะความสำเร็จกันบ้างระวังในเรื่องของคนขัดในเรื่องชื่อเสียงนะคะเขาเรียกว่าอาจจะขัดในเรื่องของ ความดีงาม จังหวะที่คุณกำลังเด่น ก็จะมีคนที่เหมือนกับคอยขัดแข้งขัดขาเลื่อยขาเก้าอี้คุณอันนี้คุณต้องระวัง นะคะคุณต้องระวังคนที่คิดไม่ซื่อกับคุณหรือพยายามที่ทำให้คุณเสียหาย ในการทำงานใดๆก็ตามเนี่ยนะคะทำงานดีอย่างเดียวไม่พอคุณต้องรอบคอบด้วยนะในเดือนนี้นะคะรอบคอบป้องกันความผิดพลาดสำหรับตนเองนะคะ สำหรับเรือนกัมมะนะคะช่วงนี้คนเข้าหาคุณเยอะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณ เขาเรียกเป็นที่พึ่งของทุกๆคนนั่นแหละให้คำแนะนำนะคะให้ความช่วยเหลือคนก็มาขอความช่วยเหลือคุณค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกน้องบริวารนะคะมีชื่อเสียงใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับวงการในเรื่องของวิชาการต่างๆเนี่ยงานช่วงนี้จะโดดเด่นมากๆครูอาจารย์นะคะหรืออาจจะเป็นในส่วนของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของเอกสารความรู้ต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะปังมากๆนะคะในช่วงนี้ สำหรับในด้านของเรือนลาภะเรือนลาภะเนี่ย บอกเลยว่า เงินเข้ามานะคะเงินเข้ามาคุณต้องประคับประคองสถานการณ์การเงินมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาเหมือนกับว่าเงินวิ่งเข้าแล้วมันพร้อมที่จะวิ่งออกนะคะดังนั้นเนี่ยให้ดูควบคุมในเรื่องรายจ่ายอย่างที่อาจารย์บอกนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะเสมอตัวเหมือนกับว่าเงินเข้ามาเยอะแต่จ่ายไปเยอะสุดท้ายมันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้อะไรที่เป็นเงินเก็บเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ดังนั้นเนี่ยให้วางแผนการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเรือนวินาศคุณจะรอดพ้นสิ่งต่างๆนะคะรอดพ้นในเรื่องปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานความขัดแย้งมีคนที่พยายามทำให้คุณเสียหายนินทาคุณหรือว่าทำให้คุณเสียหายเรื่องชื่อเสียงคุณก็จะรอดพ้นด้วยอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองปกปักรักษา ชาวราศีเมษเดือนนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษาดังนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำเลยนะคะการไหว้เจ้าที่เจ้าทางในที่ทำงานการไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอความช่วยเหลือในเรื่องของการงานขอพร ในเรื่องของการงานแล้วจะประสบความสำเร็จเขาเรียกว่า ไหว้ดีเราจะมีโชคนะคะในด้านการงาน สำหรับคนที่ปรารถนาในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะขอถ้าเป็นข้าราชการก็ขอเสด็จพ่อร5นะคะศาลเจ้าพ่อเสือ นะคะพระพุทธชินราช ถ้าเทพฮินดูก็ขอองค์พระพรหม นะคะขอพรท่าน ก็จะดลบันดาลให้ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้าเนี่ยบอกเลยว่าในช่วงนี้ ถามว่ามีโชคดีเข้ามาไหมมีค่ะแต่มันก็มาพร้อมกับรายจ่ายดังนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำพระคาถาเงินล้านนะคะยิ่งสวดเสริมสิริมงคลในเรื่องของการเงินเงินทองไหลมาเทมานะคะพระคาถาบูชาพระศรีวลี การเจรจาในเรื่องการเงินจะประสบความสำเร็จราบรื่นดีนะคะ ไพ่ใบสรุปสุดท้ายนะคะ ความอบอุ่นของครอบครัวกำลังใจดีค่ะชาวราศีเมษในเดือนนี้นะคะ มีกำลังใจที่ดีทำให้คุณมีพลังในด้านของการที่จะไปทำงานหรือการที่จะไปต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดีมากๆนะคะครอบครัว support ดีให้กำลังใจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือที่ดีมากๆช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับบุพการีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้ดูแลท่านโดยเฉพาะในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือสุขภาพของท่านนะคะหรือการใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกของท่านมากขึ้นนะคะอาจารย์ขอเจาะลึกกันต่อในเรื่องของการงานกันเลยนะคะ สำหรับในเรื่องงาน ยังควบคุมสถานการณ์ได้ดีเขาเรียกว่าอดทนค่ะ อดทนทำให้มากนะคะทำทำและทำนะคะสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้อดทนขยันนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าควบคุมงานเป็นผู้นำนะคะแล้วก็อย่าเกรงกลัวต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆบางคนเนี่ยจะเจอสถานการณ์ของการที่ต้องไปเคลียร์ปัญหาให้กับคนอื่นหรือต้องไปสะสางปัญหาเก่า เราได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ขึ้นมาต้องมาเคลียร์ปัญหาเก่าของคนเก่า แบบนี้เกิดขึ้นแต่ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้นะเพราะศักยภาพของคุณน่ะดีนะคะ บางทีในเรื่องการงานก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะสำหรับใครที่เจอปัญหาของคนที่เหมือนกับ ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินนั่นแหละนะบางทีก็อยากที่จะทำให้เราเสียชื่อเสียงถูกมองในทางไม่ดีบ้างหรือนินทากาเลเราบ้างอย่าไปใส่ใจปรงกับมัน นะคะเราเดินหน้าต่อทำหน้าที่ของเราให้ดีดีกว่านะคะ การเปลี่ยนแปลงในด้านการงานที่ดีขึ้นใครติดขัดปัญหาในเรื่องการงานอาจารย์เชื่อว่าสถานการณ์การงานจะปรับตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดี งานบางอย่างนะคะต้องระวังโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะขึ้นมาเลย ว่าอาจจะมีเกณฑ์ของการถูกตรวจสอบนะคะถูกเช็คงานถูกตรวจสอบงานหรือถ้างานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องตัวเงินนะคะหรือกฎหมายระเบียบต่างๆระวังในเรื่องของการ ถูกตรวจสอบในเรื่องความถูกต้องนะคะดังนั้นเนี่ยให้รอบคอบในเรื่องของการทำงานให้ดีนะคะใครที่มีลูกน้องบริวารในช่วงนี้ก็ให้ดูในเรื่องความถูกต้อง ตรงนี้ซะด้วยนะคะสำหรับนักธุรกิจการค้า นะคะให้ระวังในเรื่องการเจรจา นะการทำธุรกิจถ้าเกิดว่าใครที่ต้องไปทำสัญญากับใครหรือการทำธุรกิจในเรื่องของการนำเข้าส่งออก อันนี้ต้องเช็คดีๆนะคะข้อมูลต่างๆ โอกาสการขยับขยายนะคะต่อยอดในเรื่องธุรกิจการงานนะคะค่อนข้างที่จะเป็นโอกาสที่ดีถามว่ามีเงินไหมมีนะจริงๆนะคะมีเงินอยู่แต่คุณต้องดูซะก่อนนะเหมือนกับยับยั้งชั่งใจดูก่อนว่า มันเหมาะที่จะลงทุนเพิ่มไหมจังหวะนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นช่วงจังหวะของการรอจังหวะที่ดีก่อนนะคะ ค่อยๆไปตามน้ำนะจริงๆสถานการณ์ไปได้เรื่อยๆสำหรับหน้าที่การงานชาวราศีเมษในเดือนนี้ใครที่มีปัญหาก็จะเคลียร์ปัญหาต่างๆไปได้ นะคะสำหรับคำนินทาก็ปรงอย่างที่อาจารย์บอกแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเคขึ้นนะคะ สำหรับการเงินกันนะคะการเงินเนี่ยช่วงนี้แก้ไขปัญหาในเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะค่ะนะคะอาจจะเป็นปัญหาจุกจิกในเรื่องภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆในบ้านในครอบครัวหรือแม้กระทั่งธุรกิจนะคะช่วงนี้ก็มีปัญหาจิปาถะเข้ามาทำให้คุณต้องแก้ไขการเงินเงินเข้ามาก็ต้องจ่ายออกไปอะค่ะมันเหมือนกับว่าเงินเข้ามาก็ต้องไปแก้ไขปัญหาจากจุดนี้โยกย้ายไปจุดนี้นะคะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้จะต้องเป็นช่วงของการหมุนเงินแต่ถามว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่มันจะ มีการเปลี่ยนในแนวโน้มที่ดีกว่าเดิมนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังเป็นดวงที่มีโชคดีอยู่นะคะในเรื่องการเงินเข้ามามีคนให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูให้ความช่วยเหลือ ทางด้านการเงินอย่างเช่นการ แนะนำ นะคะในเรื่องของการลงทุนการขยับขยายธุรกิจในช่วงนี้หรืออาจจะเป็นการให้งานที่คุณมีรายได้เข้ามา หรือถ้าคุณติดขัดในเรื่องของปัญหาการเงินก็จะมีคนนะคะหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาช่วยเหลือนะคะ สำหรับความรักกันบ้างนะคะคนโสด โสดสนิทกันก่อนนะอาจารย์ขอดูในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง มีโอกาสได้เลือกนะช่วงนี้มีโอกาสได้เลือกนะคะเลือกคนที่ถูกใจเพราะจะมีคนเข้ามาขอโอกาสหัวใจกับคุณค่อนข้างเยอะ นะคะขอให้คุณให้โอกาสที่จะพูดคุยให้โอกาสที่จะเรียนรู้รู้จักกันไปศึกษากันไป จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เป็นเข้ามาในจังหวะของความรักที่เร่งด่วนอะเหมือนกับเจอกันแบบปุ๊บปั๊บแล้วก็เริ่มคุยขึ้นมาเลยดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะไปอย่างรวดเร็วแต่มันเข้ามาหลายคนอย่างที่บอกว่าช่วงเดือนนี้จะเป็นอะไรที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นะคะแต่อาจารย์มองว่าคุณจะสามารถเลือกคนที่ใช่สำหรับคุณได้นะคะเป็นอะไรที่เลือกแล้วถูกใจนะช่วงนี้คนโสดจะไม่โสดอีกต่อไปจะมีคนมาดูแลหัวใจของเราแต่ก็อย่างที่บอกนะคะกว่าจะเลือกได้ก็ต้องเขาเรียกว่าเฟ้นหา คนที่ใช่จริงๆอะนะคะเราเริ่มต้นใหม่เราเริ่มความรักพัฒนาความรักควบคู่กันไปนะคะ สำหรับคนโสดที่กำลังคุยอยู่สถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง อาจจะเป็นครอบครัวแนะนำมาให้รู้จักนะคะหรือเข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ก็เป็นคนที่เหมือนกับสเปคของคุณที่วางเอาไว้นะช่วงนี้ แต่อะไรก็ตามนะมันก็มีคำว่ารอคอยอยู่ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าเห็นว่าเขาดีหรือเห็นว่าเขาเข้ากับครอบครัวได้ศึกษาดูใจกันไปก่อนมันมีคำเตือนอยู่ว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ นะคะถ้าต้องการความมั่นคงคุณต้อง ให้เขาพิสูจน์ความรัก เต็มที่ซะก่อนนะคะขอดูความรู้สึกของเขากันบ้าง เขาก็เต็มที่กับคุณนะ เข้ามาแบบมีความมุ่งมั่นตั้งใจนี่แหละที่จะมา อยากที่จะดูแลหัวใจคุณน่ะนะคะ แบบลุยเต็มที่เข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่เข้ากับทุกคนน่ะนะคะเพราะหวังที่จะพิชิตหัวใจของคุณนะคะ อยากให้คุณ ให้โอกาสในครั้งนี้นะคะ ถือว่าในด้านของสถานะฐานะทางสังคมหรือฐานะของเขาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคุณรับได้นะคะ เขามีค่อนข้างมีความขยัน มีความมุ่งมั่นในเรื่องของการงาน นะคะ แต่ติดที่เป็นคนที่คิดมาก บางทีก็อาจจะค่อนข้างที่จะขี้น้อยใจ หรือเราพูดจาอะไรก็จะเก็บไปคิดมาก นะคะ ดังนั้นอาจจะเป็นในลักษณะของการที่ว่า เขาคาดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างเยอะนั่นแหละ แต่ก็อย่างที่บอกก็ดูดูกันไปคบกันไปนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะใช่ค่อนข้างเยอะแล้วแหละ 70% ใช่แล้ว แต่ก็ต้องดูเวลาที่เราทุกข์ด้วยว่าเขาอยู่เคียงข้างเราหรือเปล่า คอยแก้ไขปัญหาให้เราหรือเปล่านะคะ ถามว่าคู่นี้ใช่ไหมคนที่คุณรอ อาจารย์มองว่าเป็นผู้นำกันทั้งคู่ นะคะ เหลือเรื่องเดียวที่คุณอาจจะต้องมาดูกันก็คือ การที่ต้องแชร์ความรู้สึกซึ่งกันและกัน แล้วก็ต้องฟังกัน เพราะต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันน่ะ ทั้งคุณและเขานะคะ ต่างคนก็ต่างมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงทั้งคู่นะชาวราศีเมษ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามขึ้นมาหรือการความคิดเห็นไม่ตรงกันขึ้นมา ก็ต้องเปิดใจอะนะคะ ต้องยอมรับการที่จะแชร์ ถ้าจะมีใครเข้ามาในชีวิตก็ต้องนึกว่าเขาต้องมาเป็นเหมือน partner คู่ชีวิตเรานะคะ คู่หุ้นส่วนชีวิตเราเนี่ยแหละ คุณก็ต้องแชร์ทั้งความรักความรู้สึกกับเขานะคะ จะให้เขารักครอบครัวเราอย่างเดียวไม่ได้ เราก็ต้องรักครอบครัวเขาด้วย หรือเขาก็ต้องรักเราก็ต้องรักครอบครัวเราให้เกียรติเราด้วยเช่นเดียวกัน เราก็ต้องให้เกียรติเขารักครอบครัวเขาเช่นเดียวกัน หรือแบบว่า เอาแค่คุณสองคนนี่แหละ อาจารย์มองว่าบางทีด้วยความที่เป็นอะไรที่เหมือนกับ คุณก็ไม่เคยยอมใคร เขาก็ไม่เคยยอมใคร เขาก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า เป็นคนที่เก่งคนหนึ่ง คุณเองคุณก็ไม่ด้อยไปกว่าเขาดังนั้นเนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณสองคนแล้วแหละ ว่าจะปรับตัวเข้าหากันได้มากน้อยแค่ไหน จริงๆแล้วอาจารย์มองว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล็กๆนะ ถ้าเปิดใจคุยกัน อาจารย์มองว่ามันก็น่าจะไปกันได้นะคะ สำหรับคนมีคู่กันบ้างนะคะ บางคนก็คู่รักคู่ครองต้องไปทำงานห่างไกลกัน หรือว่าอาจจะเจอเนื้อคู่หรืออาจจะ มีคู่ที่อยู่ไกลกันนั่นแหละนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันก็ยังใกล้ชิดกันอยู่ มันไกลแค่ตัวนะ คุณไม่ต้องกังวลใจนะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์คุณยังเหนียวแน่นอยู่ ยังเป็นอะไรที่ คุณรักเขาเขารักคุณนะคะเขาทำทุกอย่างเพื่อคุณ เขาพยายามดูแลถึงอยู่ไกลกันหรือไม่ได้มีเวลาให้กันมากนัก แต่เขาก็เต็มที่กับคุณมากๆซึ่งจามองว่าจริงๆแล้วไม่น่ามีปัญหานะสำหรับความรักของคนมีคู่นะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะคะทำบทบาทของตัวเองให้ดีอาจารย์ขอเปิดนิดนึงในเรื่องของความรู้สึกของเขากันบ้างนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าความห่างไกลก็อาจจะมีการเหมือนกับว่า เป็นห่วงคุณคอยส่องคอยดูคอยโทรหาโทรเช็คกันอยู่เรื่อยๆแต่มันก็เป็นความห่วงใยมองในมุมของการเป็นอะไรที่ห่วงใยซึ่งกันและกันดีกว่าอย่ามองว่าเป็นการจับผิดอย่ามองว่าเป็นการไม่ไว้วางใจนะคะจริงๆแล้วเขาแค่ต้องการที่จะให้รู้ว่าคุณคือคนสำคัญหรือแค่อยากให้คุณรู้ว่าเขาแคร์คุณแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็อย่าลืมให้เวลากันมากขึ้นนะคะให้เวลากันมากขึ้นแล้วความรักของคุณอาจารย์ยังมองว่าอยู่ในโหมดที่มีความมั่นคงดี นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยแหละนะคะชาวราศีเมษ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วกันบ้างนะคะ มันเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนมุมมองนะคะในชีวิตเท่านั้นแหละจริงๆแล้วปัญหามันมีไว้ให้เราแก้ไขนะเพียงแค่คุณเปลี่ยนมุมมองจากสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นปัญหาเครียดหนัก ความไม่สบายใจความลังเลใจเพียงแต่เราหันกลับมามองอีกมุมหนึ่งแล้วคุณก็จะไปต่อได้นั่นคือคำตอบนะคะสำหรับชาวราศีเมษถ้าคุณกำลังคิดว่าคุณหมดหนทางจริงแล้วมันยังไม่ได้หมดหรอกนะคะมันเป็นเพราะว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะเราอาจจะมอง ปัญหานั้นเป็นปัญหาก้อนใหญ่จนบดบังโอกาสที่จะแก้ไขปัญหา ให้คุณถอยออกมาตั้งหลักแล้วก็มองปัญหานั้นแล้วก็แก้ไขปัญหานั้นให้ดีจริงๆแล้วคุณยังสามารถที่จะปลดล็อกปัญหาต่างๆไปได้แล้วคุณยัง พร้อมที่จะ กล้าลุยไปกับมันนะเดือนนี้อาจารย์มองว่าถ้าคุณเจอปัญหาอยู่คุณจะแก้ไขปัญหาได้ดีเลยแหละนะคะชาวราศีเมษนะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวยังไม่ได้มีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์นะมันอาจจะเป็นเพราะว่าต่างคนต่างกังวลใจในเรื่องภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในบ้านในครอบครัวก็เท่านั้นเองนะคะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของ คำพูดที่ให้กันนะคะการใช้คำพูดอย่าบางทีอย่าพูดตรงกันจนเกินไปอ่ะบางทีมันก็ทิ่มแทงความรู้สึกกัน นะคะพูดจาอะไรรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ ในด้านของครอบครัว มีปัญหาอะไรที่เป็นคำแนะนำอะไรบ้างช่วงนี้ถ้าจะกังวลใจก็คงจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะประตูเงินเปิดขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะกำลังมีเรื่องที่ต้องใช้เงินอย่างคุณกำลังคิดอยู่ว่าคุณจะ แก้ไขปัญหาอย่างเช่นหนี้สินนะคะกำลังทุกข์หนักในเรื่องหนี้สินมีเงินเข้ามาคุณน่าจะต้องได้ถูกเอามาเคลียร์กับปัญหาในเรื่องหนี้สินหรือการที่ต้องใช้เงินอาจจะเป็นการซ่อมแซมบ้านเรือนหรือคุณอยากที่จะ ได้อะไรเข้ามานะคะอาจจะเป็นรถใหม่หรืออาจจะเป็นการซื้ออะไรใหม่ๆเข้ามาในบ้านดังนั้นเนี่ยมันเป็นจุดจังหวะของการที่คุณต้องคิดมาก อาจารย์อยากให้คุณเลือกที่ข้อที่มันเป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับครอบครัวมาก่อนเป็นอันดับแรกนะคะประโยชน์ส่วนรวมมาก่อนนะ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์อันนี้คุณจะเคลียร์กันได้คุณจะไปต่อข้างหน้าด้วยกันได้นะคะ อย่าให้ความห่างเหินมันทำให้เกิดปัญหา นะคะสำหรับในด้านความสัมพันธ์นะจริงๆแล้วเพียงแค่เรา ปรับ จูนเข้าหากันนะคะอย่าคิดมากคนเดียวแชร์เรื่องความคิดความอ่านร่วมกันหรือช่วยกันคิดจะดีกว่าคิด หัวเดียวนะคะช่วยกันแก้ไขปัญหาจะดีกว่าคุณมัวแต่ไปคิดมากคนเดียวแบบนี้มันทำให้เกิดความทุกข์ใจหรือบางทีเกิดปัญหาเหมือนกับเครียดคนเดียวนะคู่รักคู่ครองคุณนะเขาพร้อมนะคะที่จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับคุณอยู่แล้วแหละ นะคะแล้วก็แถมว่าในเดือนนี้ ในบ้านเนี่ยน่าจะมีข่าวดีเข้ามานะคะในสิ่งที่คุณรอคอยอยู่นะคะถือว่าเป็นโชคดีสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อาจารย์ขอให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับดวงชะตาชาวราศีเมษนะคะ กับไพ่ใบที่1เลย ระวังคนคิดแทงข้างหลังคุณอย่างที่บอกนั่นแหละไม่มีอะไรบังเอิญนะเนี่ยนะคะระวังคนที่คิดแทงข้างหลังเลื่อยขาเก้าอี้คุณหรือ ทำให้คุณไว้ใจต่อหน้าลับหลัง ทำให้คุณเสียหายแบบเนี้ยหรือนินทาคุณลับหลังนะคะ อย่าใจร้อนในการแก้ไขปัญหาถ้ารู้แบบนี้แล้วก็ใจเย็นๆค่ะทำหน้าที่ของเราให้ดีก็เป็นพอถ้าคุณใจร้อนเมื่อไหร่มันจะทำให้เกิดความเสียหายกับเรามากกว่านะคะเป็นคำตอบเลยนะคะถ้ารู้สึกว่าร้อนนะช่วงนี้ไปทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในเรื่องของหน้าที่การงานและสิ่งไหนที่ติดขัดเป็นปัญหาจะสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีมากๆนะคะคุณยังควบคุมในเรื่องความรักได้ดีนะในเดือนนี้นะคะยังไม่ใช่ปัญหาค่ะยังไม่ใช่ปัญหาคุณยังคุมเกมได้ดีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินก็เช่นเดียวกันนะคะยังสามารถคุมเกมได้ดีอยู่นะคะชาวราศีเมษ อาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์นะท่านจะให้คำแนะนำอย่างไรบ้าง ขอไพ่ใบที่1นะคะในเรื่องการงานโอ้ไพ่สุริยเทพนะคะขออำนวยอวยพรความสำเร็จนะคะในหน้าที่การงานในเรื่องการงานไม่ว่าคุณจะทำงานประจำทำเป็นฟรีแลนซ์ทำธุรกิจส่วนตัวหรือกำลังจะเริ่มงานใหม่ก็ขอให้เป็นงานที่ประสบความสำเร็จเป็นงานที่มีความมั่นคงใครที่ กำลังตกงานแล้วมองหางานก็ขอให้ได้งานโดยเร็ววันนะคะ มาดูต่อในเรื่องการเงินค่ะช่วงนี้การเงินใช้จ่ายหลายอย่างอยู่ภาระ ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ ทั้งตัวเองทั้งครอบครัวทั้งคุณพ่อคุณแม่ดังนั้นเนี่ยวางแผนการเงินให้ดีนะคะยังต้องหมุนเงินอยู่นะในเดือนนี้ สำหรับในด้านของความรัก ความรักมันเป็นการเริ่มต้นใหม่มันเป็นการเหมือน ได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะเป็นถ้าเกิดว่าเป็นคนที่คบกันก็จะมีเกณฑ์ของการที่มองอนาคตร่วมกันมากยิ่งขึ้นที่ชัดเจนเช่นการแต่งงานหรือคนที่แต่งงานแล้วก็จะมีเกณฑ์ของการที่มีบุตรสืบสกุลหรือถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะกันเดือนนี้ก็จะกลับมาดีกันแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ที่ดีนะคะเป็นการเริ่มต้นที่ดีไม่ใช่การเริ่มต้นที่มันแย่ลงแต่เป็นการเริ่มต้นที่รักกันมากขึ้นนะคะ สำหรับในเรื่องสุขภาพกันบ้าง ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการเดินทาง ขับรถอย่าขับรถเร็ว นะคะและที่สำคัญเนี่ยระวังในเรื่องของข้อกระดูก นะคะโรคข้อโรคกระดูกการปวดกล้ามเนื้อต่างๆการนั่งทำงานนานๆออฟฟิศซินโดรมนะคะ สำหรับโชคลาภใบสุดท้ายโชคลาภในเดือนนี้เขาบอกว่าทำให้มากนะคะทำให้มากปฏิบัติให้มากแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่า เดือนนี้ถามว่าโชคเข้ามาแบบปังๆไหมไม่ถึงขั้นกับมีโชคแต่จะมีโชคจากการที่คุณทำแล้วจะเกิดโชคทำสัมมาอาชีพแล้วคือต้องเสียเหงื่อนะคะชาวราศีเมษเสียเหงื่อแล้วจะได้งานได้ความสำเร็จจะไม่ได้อะไรโดยง่ายแต่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเปิดทางทำให้งานของคุณราบรื่นมากยิ่งขึ้น นะคะดังนั้นอาจารย์ขอ พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะที่คุณนับถือบูชาอยู่ขอให้ดลบันดาลให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องการงานเดือนนี้จะเด่นในเรื่องการงานหน่อยนะคะชาวราศีเมษนะคะก็ขอให้การงานมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองการเงินเงินทองไหลมาเทมาชื่อเสียงอำนาจเกียรติยศขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะไม่มีใครทำให้เกิดปัญหาหรืออุปสรรคได้ และที่สำคัญโชคดีมีชัยคุณพระคุ้มครองปกปักรักษานะคะ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดวงชะตาชาวราศีเมษนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่มาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะเราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกันและท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ค่ะอาจารย์ยินดีที่จะดูดวงให้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักหรือเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้นะคะอาจารย์จะดูให้แต่พื้นดวงชะตาดวงประจำเดือนดวงครึ่งปีนี้จะเป็นอย่างไรรู้ก่อนวางแผนก่อนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ